ช่อง YouTube นายต้นกล้า มาแล้วครับ ฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ติดตามแล้วกดหม้องรูปกระดิ่ง แล้วสิมีคำว่าทั้งหมดให้พี่น้องกด เพื่อจะบ่ให้พลาดคลิปทุกๆคลิปที่นายต้นกล้าลงครับ มีเทคนิคการเลี้ยงวัว ควาย และสัตว์หลายประเภท พร้อมด้วยเปิดราคาวัวที่น่าสนใจ
มื้อนี้มีบุญมีงานอ้ายสิพาคนงามไปเบิ่งหมอลำซิ่ง
มีบริการ รับส่งฮอดบ้านฮอดเรือน บวกค่าจัดส่งเพียงกิโลละสิบห้าบาทติดต่อเบอร์โทร
ส่วนตัวอ้ายมันก็เป็นคนจริง บ่เคยสิถิ่มแม่นผู้สาวหลายคน
ศูนย์หกสี่สี่แปดหก เจ็ดศูนย์หกหก
แต่อ้าย
ไปชมคลิป
มันเป็นคนจนมีผู้สาวหลายคนแต่มีรถคันเดียว
กันได้เลยครับ
ขายในราคาเกษตรกรจับต้องได้ในราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับพี่น้องครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทไปชมคลิปม่วนๆกันได้เลยครับสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ เกษตรกรที่เคารพสุผู้สุคนครับมื้อนี้พบพ้อกับผมคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อนายต้นกล้าพาพี่น้องมาเบิ่งวัวงามครับ ตอนนี้เป็นวัว อ่า เพิ่นว่าแม่ท้องนะครับเฮาบ่ได้รับประกันท้องนะพี่น้องเด้อว่าแม่ท้องท้องสี่เดือนนะครับ แต่ว่าเบิ่งจากลักษณะมันก็ เพิ่นว่าเนาะหางมันเบี่ยงนะครับหางมันเบี่ยงแล้วก็จิ้มมันหดนะครับพี่น้องครับเป็นวัว อ่า โครงสร้างดีเด้อพี่น้องเบิ่งคักๆนะครับ หนังหนาซาใหญ่ลึงงามนะครับลึงงามพันธุกรรมดี ถ้าได้ลูกก็คุ้มเหลือคุ้มครับพี่น้องครับ อันนี้เฮาบอกรายละเอียดตามตรงนะครับพี่น้องครับเนี่ย เป็นวัวประมาณนี้ส่วนสูงก็ร้อยสี่สิบกว่านะครับเป็นวัวสีแดงแดงใหญ่ดีครับพี่น้องครับเนี่ยใบหน้าติด เนี่ยใบหน้ามันมันขนโลนนะครับพี่น้องครับให้เบิ่งชัดเจนเฮาบ่ได้ย้อมสีย้อมแมวขายครับพี่น้องครับให้เบิ่งชัดเจนนะครับขนหน้ามันโลนนะครับมาแบบใดขายตามสภาพครับพี่น้องครับเนี่ยใบหูโบดแข้งขาโบดกล้ามเนื้อลึกลำตัวยาวนะครับลึงงามพี่น้องต้องสังเกตเบิ่งครับพี่น้องครับลึงจากปากนะครับหอดนมกักเลยครับพี่น้องครับหาไซได้ครับแบบนี้ครับ เอาพี่น้องสนอกสนใจโทรมาสอบถามได้ครับ ศูนย์หกสี่ สี่แปดหก เจ็ดศูนย์หกหกครับพี่น้องครับ ศูนย์หกสี่ สี่แปดหก เจ็ดศูนย์หกหกพี่น้องลองเอาไปรุ่นเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเอาไปเลี้ยง อ่าสี่เดือนกว่านะครับถ้าแม่นท้องก็ได้กินน้องนะครับถ้าบ่ท้องพี่น้องก็เอาไปเดือนหนึงก็สิฮู้แล้ววะนะครับบ่ท้องบ่ท้องนะครับถ้าบ่ท้องเฮาก็ใส่พอดีๆครับพี่น้องครับเพราะว่าตัวนี้เพิ่นบอกว่าโค้มโตบามันแดงมานะครับพี่น้องครับเนี่ยโค้มโตบามันแดงมานะครับหนังหนาไส้ใหญ่พันธุกรรมดีครับ กกหางนี่งามดีนะครับจิ้มโบดนะครับหางยาวนะครับเกือบลากดินครับพี่น้องครับเนี่ยหางเป็นพ่วงงามนะครับเนื้อหนังมังสามาเต็มครับพี่น้องครับเนี่ย พันธุกรรมดีนะครับลึงงามครับพี่น้องครับนี่มีด่างข้างขาข้างซ้ายน้อยนึงนะครับพี่น้องครับแล้วก็มีที่ผมบอกนะครับขนทางด้านหน้าสีโลนน้อยนึงนะครับ พี่น้องรับได้นะครับสนอกสนใจโทรมาสอบถามศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หกครับพี่น้องครับศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หกเข้ามีบริการรับส่งฮอดบ้านฮอดเฮือนครับพี่น้องครับบวกค่าจัดส่งเพียงกิโลละสิบห้าบาทครับพี่น้องครับไซส์ใหญ่ไซส์บิ๊กนะครับของดีมีหน่อยนะครับมาโดนๆมาเทื่อครับพี่น้องครับไซส์นี้ นะครับพี่น้องครับสวยงามป่ะครับพี่น้องครับเนี่ยสนอกสนใจโทรมาสอบถามได้ครับศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หกครับพี่น้องครับศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หกเนี่ยเขาจะย่างไปหาหมูเขาครับพี่น้องครับเนี่ย หนังหนาซายใหญ่พันธุกรรมดีลำเนื้อลำโตงามครับพี่น้องครับเนี่ย สวยป่ะครับที่สำคัญที่สำคัญนี่ลึงงามครับพี่น้องครับลึงงามแห้งนะครับ ชัดเจนนะครับให้เบิ้งชัดเจนเนี่ย มอยอมแมวครับพี่น้องครับ บ่ตัวนะครับให้เบิ้งชัดเจนนะครับมักจังโทรมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับส่วนสูงเขาประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบน้อยๆนะครับสามสิบไปปลายสี่สิบน้อยๆเนี่ยครับเนี่ย หาใส่ได้ครับพี่น้องครับงัวงามปานนี้นะครับเอาไปลุ้นเบิ้งนะครับที่สำคัญเปิดในราคามิตรภาพครับพี่น้องครับเกษตรกรจับต้องได้อยากได้ของงามของดีเข้าคอกสนอกสนใจโทรมาสอบถามได้ครับศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หกครับพี่น้องครับเนี่ย กินหญ้าเก่งได้พี่น้องมั่วไล่ทงนะครับพี่น้องครับ เห็นบ่ครับพี่น้องต้องสังเกตเบื้องจิ้มเขาจะฮดนะครับ เนี่ย หางเป็นพวงงามครับพี่น้องครับพวงงามนะครับ แข้งขาใหญ่นะครับแข้งขาใหญ่ นะครับเนี่ยเห็นปะ จิ้มฮดดีครับพี่น้องครับเนี่ยเอาไปรุ่นเบิ้งครับถ้าออกลูกมากก็จังได้กระแดงครับผมว่า <laughs> แม่ปลาดีจังได้กระหนาจังได้โครงสร้างกระใหญ่นะครับ นี่ นี่ครับพี่น้องครับเอาไปรุ่นเบิ้งเด้อพี่น้องเด้อสนอกสนใจก็โทรมาสอบถามได้ครับศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หกครับพี่น้องครับศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หกนะครับเขามีบริการรับส่งฮอดบ้านฮอดเฮือนบวกค่าจัดส่งเพียงกิโลละสิบห้าบาทสนอกสนใจนะครับยินดีให้บริการพี่น้องเกษตรกรนะครับอยากให้ได้ใส่ของดีของงามนะครับอยากให้ได้ของงามไปไว้คอกนะครับเนี่ย สวยงามบ่ครับ เปิดในราคามิตรภาพเกษตรกรจับต้องได้เอาไปไว้ในคอกงามๆครับให้ไทยบ้านมาซองมาเบิ่งเด้อพี่น้องเนาะเนี่ย สุดยอดบ่ครับเขาก็เป็นทรงอุ้มบาทครับพี่น้องครับเขาเอิ้นนะครับลักษณะแบบนี้ใบหูก็งามนะครับบ่เลยปากครับพี่น้องครับแข้งขาติดโบดเมดนะครับ ลำเนื้อลำโตก็มาเต็มครับพี่น้องครับ หาได้ยากอยู่หรอกครับของดีมีหน่อยครับพี่น้องครับโดนๆมาเถื่อนะครับโดนๆมาเถื่อนะครับเนี่ยลึงงามบ่ครับพี่น้องครับ เนี่ย สะดวกสนใจฝ่าวโทรครับศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หกครับพี่น้องครับศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หกเกษตรกรเพิ่นว่าท้องมาสี่เดือนนะครับพออ่าทับโค้มโตบามันแดงนะครับบอกง่ายพอละเพิ่นว่านะครับเฮาก็ขายตามคุณภาพขายตามเกรดครับได้มาจังไดขายจังซั่นนะครับพี่น้องครับเนี่ย ได้มาแบบบ่มีใบมีหลอดเฮาก็ ลดราคาลงนะครับขายตามเฮาซื้อ ซื้อตามเฮาขายเนี่ยล่ะพี่น้องครับเนี่ยเบิ่งครับ งามบ่ครับ เบิ่งให้มักครับมักแล้วจังโทรมาพี่น้องครับเบิ่งให้คักเบิ่งให้ละเอียดนะครับ เดี๋ยวมันสิว่ากันได้ที่หลังครับพี่น้องครับเบิ่งให้คักๆนะครับ อ่าเน้นย้ำเบอร์โทรครับศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หกครับพี่น้องครับศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หกเขามีบริการรับส่งฮอดบ้านฮอดเฮือนครับพี่น้องครับสำหรับเกษตรกรที่อยากใส่น้ำเชื้อดีๆนะครับนายต้นกล้ายินดีให้บริการพี่น้องนะครับยินดีให้บริการพี่น้องรับผสมเทียมนะพี่น้องเด้อในราคามิตรภาพครับพี่น้องครับเนี่ย สวยงามครับขึ้นยิบอ่ารับใส่พี่น้องยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ มาตะมั่วขึ้นขอให้โทรบอกครับศูนย์ หก สี่เนี่ยแหละสี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หกนะครับ เบิ้งให้มัก นะครับเบิ้งให้คักนะครับ เบิ้งให้ชอบ แล้วฝ่าวโทรมานะครับ เนี่ยงามครับพี่น้องครับ งาม หนายาวลึกครับพี่น้องครับนี่เบิ้งเสียงจะงามคักครับ หนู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 หันหน้ามาเลยเร็ว เนี่ยกินหญ้าอยู่ครับมัวธรรมชาติครับพี่น้องครับ สวยงามบ่ครับเบิ้งแข้งขาเพิ่นนะครับแข้งขาเพิ่นนะครับเบิ้งส่งกะสิ อาจสินะครับ <laughs> ใส่คำว่าอาจสิเอาบ่ได้เอาหัวประกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับตาม ตามเข้าเจ้าว่าหรือว่าตามเจ้าของเดิมสี่เดือนนะครับท้องสี่เดือนพอมามันแดงคุ้มฝูงบักไงผลละเพิ่นว่านะครับ เนี่ยซื้อมาจังไดขายจังซั่นครับพี่น้องครับ เนี่ยหนังมังสามาเต็มครับพี่น้องครับนี่ เดินปกตินะครับไปอือ สุดยอดครับพี่น้องครับสุดยอดสุดจัดนะครับ เอายินดีให้บริการพี่น้องนะครับได้ใส่ของดีของงามกันเอาไปไว้เบิ้งนะครับไว้แง่งให้ไทบ้านได้เบิ้งได้ชมน้ำกันนะครับได้ค้ำได้บายได้รูปได้ค้ำนะครับโอ้ ผู้ใดเห็นก็สิว่าคือได้ม่วงงามแท้นะครับพี่น้องครับ นี่ เอานะครับบ่ได้โม้ได้คุยครับให้พี่น้องได้เห็นกับตาครับพี่น้องครับนี่ นะครับชื่นชอบก็ฟ้าวโทรนะครับให้เห็นทุกซอกทุกมุมเบิ่งให้มักเบิ่งให้คักเบิ่งให้ละเอียดครับพี่น้องครับมันจังว่ากันบ่ได้เนาะนะครับส่วนสูงร้อยสามสิบกว่าสี่สิบ สี่สิบต้นนะครับสามสิบปลายสี่สิบต้นเนี่ยบอกรายละเอียดประมาณนี้ครับหนังหนาซาใหญ่นะครับท้องเป็นแองกระทะลึงนี่พี่น้องครับ ลึงนี่ให้เต็มร้อยเลยครับในตรงกลางให้เต็มร้อยสีก็ให้อ่าเต็มร้อยคือกันนะครับแต่ว่ามีด่างหน่อยหนึงสีให้เก้าสิบเก้าก็ได้ครับเรื่องโบสก็ให้เต็มร้อยครับโบสแข้งขาโบสใบหูโบสนะครับอ่าไตตาติดโบสนะครับเครื่องโบสกกหางไงนะครับพี่น้องครับเนี่ย มีประมาณนี้ครับพี่น้องครับอ่าเดี๋ยวสิว่าในต้นกล้าว่าแต่มองดีนะครับมองตีคือว่าหัวนะครับพี่น้องครับ หัวก็คือว่ามันขนมันโลนนะครับพี่น้องครับขนมันโลนนะครับ มองดีมองได้อีกครับหนังมันหนานะครับ อ่านเขามันส่งอุ้มบาทนะครับพี่น้องครับกระดูกมันใหญ่ลึงมันงามนะครับมองดีนะครับสีมันจัดจ้านนะครับมองรุ่นเดี๋ยวพี่น้องมองรุ่นว่ามันทองหรือบ่ทองนะครับอันนี้ก็เอาไปซื้อไปรุ่นเบิ้งนะครับไปลองเบิ้ง <laughs> ทองก็เป็นกำไรงามนะครับถ้าบ่ทองก็ใส่พอดีๆนะครับเป็นโอกาสใหม่นะครับให้เกษตรกรได้ใส่ของดีของงามนะครับเนี่ย อ่าเยี่ยมเบอร์โทรก่อนจบคลิปเด้อพี่น้องเด้อศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หกครับพี่น้องครับศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หกนะครับเนี่ยขายตามสภาพขายตามได้มานะครับอ่าสำหรับคลิปนี้ยาวพอสมควรฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในต้นกล้าเฮ็ดคลิปต่อไปมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
ใจปล่อยว่างซาเด้อน้องอายอายขยับน้องขยับน้องขยับอายขยับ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 ยับมาไว้ไว้ ยับมาเอากัน มื้อนี้มีบุญมีงานไอสิพาคนงามไปเบิ่งหมอลำซิง ส่วนตัวไอายมันก็เป็นคนจริงบ่เคยสิถิ่มแม่นผู้สาวหลายคน แต่อายมันเป็นคนจนมีผู้สาวหลายคนแต่มีรถคันเดียว แต่เฮามันคนมากเที่ยวมีรถคันเดียวแต่ว่าสาวหลายคน